ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ปลาหมอทั้งนั้น สวัสดีครับพี่น้องนักตกปลาครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ช่องกัปตันตกปลา เรามาตกปลาอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านนะครับ แถวเขาเรียกว่า แถวเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านแม่ตาด น้องนะครับขับมอเตอร์ไซค์นำอยู่นะครับจะพาเข้าหมายนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับมีปลานิลชุกชุม ผมก็ว่ามันทำอะไร เห็นถุงในมือไหมครับ ลงไปเก็บขี้ควายมาครับจะเอาไปอ่อยให้ผมโอ้โหสุดยอดละ โอเคครับเดี๋ยวเราถึงหมายละ จะไปดูกันครับว่าจะมีตัวจริงไหมปลานิลเตรียมของมาครบละ ข้าวปลาอาหารโอ้โหมีโคกด้วยวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับหน้างานครับ มันพาไปไหนวะเนี่ย ทางรู้สึกว่าจะเล็กกว่ารถแล้วนะครับ โอ้โหให้เจ้าเอง ชิบหายละ โอ้เส้นทางออฟโรดเลยนะครับ มาด้าเราเป็น 4x4 นะครับ จะติดบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยติดนะครับ สบายสบาย ไหนมึงบอกทางสบายจนถึงอ่างเลยวะ มันไม่มีทางแล้วนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันทางคนเดินแล้วนะ โอเคถึงแล้ว โอ้โหน้องเอกพาเข้าหมายนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า พอมีเม็ดอยู่มีเม็ดอยู่ โอเค เรามาลองดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า ไปสร้างบ้านกัน
เก็บข้าว
มาแล้วครับสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยมาลองดูกันว่าจะมีอาการไหม ยังไม่ได้อ่อยนะครับ ดูจากเม็ดแล้วนะครับปลาน่าจะเยอะนะครับ แต่เรายังไม่ได้ เราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่า วิธีกินกินยังไง จะเป็นตัวไหมอะไรยังไงนะครับ นี่นะครับ คนที่พาเข้าหมาย เดี๋ยวรู้เรื่อง เมื่อกี้มีแวะเก็บขี้ควายมาให้กองเบ้อเร่อเลยนะครับ เอาไว้อ่อย ผมบอกว่ายังไม่ต้องอ่อย โอ้โหเม็ดเยอะเหลือเกินนะครับ ลองดูว่าจะเป็นตัวหรือ เม็ดเดินนะครับเม็ดปลานิลนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง การเดินทางเข้ามาก็ ใช้ได้เลยนะครับ มา ทอยเหยื่อกัน เราจะไม่อ่อยมือนะครับวันนี้เราจะทอยเรื่อยๆนะครับ เราจะทอยเหยื่อเรื่อยๆนะครับ ดูจนกว่าจะมีอาการนะครับเพราะว่า เรามาครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่า ปลามันจะกินยังไงอะไรยังไงนะครับ เราใช้วิธีทอยเรื่อยๆนะ ไม่อ่อยมือนะครับ ตกแบบไม่ตายนะครับวันนี้นะครับ ตั้งง่ายๆนะครับตั้ง5ตก5นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับว่าจะมีอาการนะครับเดี๋ยวขออนุญาตทอยเหยื่อเรื่อยๆครับ วันนี้เราเลือกตกเป็นไม้ตายขอเดียวนะครับ โอ้เม็ดเยอะครับวันนี้ น่าจะมีตัวเร็วๆนี้ ตกไม้ตายธรรมดาธรรมดานี่เลยครับไม่ต้องมีสูตรไม่ต้องมีอะไรโอ้เม็ดเยอะมากครับ น่าจะมีตัวให้เห็นนะครับวันนี้นะครับ เมื่อกี้ตอกสวยๆไปทีนะครับเลยเริ่มเปิดกล้องนะครับ ฮะมีอาการนะครับ มีอาการนะครับ ยังไม่ได้อ่อยนะครับ เพิ่งทอยเหยื่อได้2 ทีนะครับเริ่มมีอาการแล้ว จะเป็นตัวไหม รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันนะครับ เป็นหมายที่สวยอีกหนึ่งหมายนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาตินะครับอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านนะครับอ่างขนาดเล็กนะครับไม่เล็กนะครับ ด้านขวามัน กว้างอยู่เหมือนกันนะครับแต่เราเลือกมุมนี้นะครับเพราะมันจอดรถง่ายนะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้เราก็ใช้เหยื่อตกปลากัปตันสีแดงนะครับสูตรพรีเมียมนะครับปกตินะครับไม่ต้องผสมอะไรเลยนะครับผสมน้ำใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับ มีอาการไป2 ทีแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้นะปลาเข้ากินนะครับตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ว่า จะเป็นตัวอะไรนะครับที่เข้ามากินนะครับ เริ่มมีอาการแล้วนะครับ หลังจากรอมาประมาณ สักแป๊บลงเหยื่อไป 3-4 ไม้นะครับ เมื่อกี้สับพลาดนะครับโดนตัวแต่น่าจะโดนวัก หลุดไปนะครับ มาลุ้นอีกทีว่า จะเป็นตัวหรือเปล่าพี่ๆเจ้าถิ่นก็บอกว่ามีปลานิลนะครับเป็นปลานิลไซส์ประมาณฝ่ามือ ประมาณ4 ขีด 5 ขีด น่าจะพอสนุกนะครับ ลุ้นกันต่อ ครับตัวแรก ปลาอะไรโอ้โหปลาหมอนะครับ โอ้โห ปลาสลิดตัวเบ้อเร่อเลย โอ้หมอ เนี่ยนะครับอ่างธรรมชาตินะครับเราไม่รู้จะเจอตัวอะไรบ้างนะครับ หลบไปก่อน ตกขอเดียวนะครับเพราะว่าอุปสรรคใต้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ปลาหมออีกแล้ว ลุ้นปลานิลนะครับเจอแต่ปลาหมอ ตัวนี้ตัวใหญ่นะ ปลาหมอทั้งนั้น สรุปเลยนะครับ หมายค่อนข้างสวยนะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงครับ ปลาเข้าดีนะครับ แต่พอมีอาการ มันเป็นปลาหมอซะส่วนใหญ่ ปลานิลก็มีนะครับแต่ยังไม่ได้ตัว เนี่ยอ่างค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้เล็กเลยทีเดียวนะครับ น่าจะมีสัตว์ใหญ่อยู่แต่ เรามาเทสหมายวันนี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง มาถึงนี่ประมาณ 2 โมงนะครับ มาถึงนี่ประมาณ 2 โมง ตอนนี้ก็ 4:28 4:30 ใช้เวลาไปประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ลองดูนะครับวันนี้เราจะนั่งจนถึงประมาณ 6 โมง 6 โมงเย็น ว่า จะเจอตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวจะเก็บภาพให้ดูนะครับแต่อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับที่สับโดนเมื่อกี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาหมอนะครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ 3 นิ้วประมาณนี้ เม็ดก็เข้านะครับเนี่ยถ้าเห็นนะฮะถ้าเห็นในกล้องนะครับเม็ดก็เข้าดีนะครับ มีอาการแบบหนักๆหลายทีนะครับตอกแรงๆหลายทีสับวืด น่าจะมีตัวใหญ่นะครับ ฝั่งโน้นนกเป็ดน้ำเยอะเลยนะท่าน อ่างเก็บน้ำ แม่ตาดนะครับ โอเคเดี๋ยวปักหมุดไว้แล้วก็ลงแผนที่ไว้ในคลิปนะครับ รอชมกันต่อครับ เม็ดเยอะมาก ก็ยังเป็นปลาสะเด็ดอยู่นะครับ ตอนเย็น ตัวใหญ่นะ ปิ้งอร่อย หวาน ตอนนี้ อยู่ ในอ่างนะครับคนเดียวนะครับ บรรยากาศมันก็เลย มองหน่อย ลองดูว่ากลางคืนจะกินหรือเปล่านะครับ แต่ เท่าที่ตกมาวันนี้ก็จะมีแต่ปลาหมอนะครับไซส์ 3-4 นิ้วนะครับตัวใหญ่เหมือนกัน กินตลอดทั้งวันเลยนะครับ ทั้งอ่างอยู่คนเดียวนะครับ จะอยู่อีกสัก 4 ทุ่มแล้วกัน ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าคืนนี้โดนปลาใหญ่โดนปลายี่สกเดี๋ยวจะเอาลงโชว์ให้ดู เม็ดมันเหลือเกินวันนี้เม็ดเข้าทั้งวันแต่ไม่โดนตัว ขอปิดคลิปเท่านี้ครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับขอบพระคุณครับ